นมเปรี้ยว โอเคได้ ว้าว เสียงอะไรล่ะ ใครตีกัน <laughs> ขวดขวดก่อน
ไม่ไม่ปวด
แกพุดรอสักครู่นะคะ เหลือคุณกิฟต์ก่อน คุณกิฟต์แกพุดนั่งรอก่อน โอ้ คนยังหนาแน่นเนาะวันนี้เนาะ อากาศร้อนด้วย เดี๋ยวพ่อค้ารีบเร่งรีบให้ ที่เงียบไม่ใช่อะไรหรอก <laughs> รอรอ ไฟมันอ่อนไหม เหมือนไฟอ่อนใช่ ไฟมันอ่อนเนาะ แต่ก็ยังได้อยู่เนาะ
แต่ยังได้ครับ
ได้ได้ได้ ปั๊บอ่า ได้พอดี มะละกอนิดหน่อย มะละกอยังขาวอยู่เลย ตำยำด้วยนะคะ จานเราจะได้ฟูๆค่ะนะครับ เผ็ดเปรี้ยวหวาน อ่า นะครับ เผ็ดเปรี้ยว นัวนัวนัวเนาะนะครับ <laughs>
ตัวได้อยู่กับกล้องหลายวันอยู่ผม
ใช่ไหม อ๋อ
ต้องไปทำ
ได้เลย รอแป๊บนึงนะ ตำไทยนี่ทำยากยากใช้เวลานะ เนี่ยจะต้องละลาย ละลายอะไร ละลายน้ำตาล
ตาล
มะนาว มะเขือต้องขยี้ ขยี้ออก
มาเรื่อย
อึ๊บ
เนี่ยที่นั่งสะดวกสบายนะสามารถสามารถนั่งได้ฟรีนะ
ใช่ใช่
เนี่ยเออ เนี่ยคือของตลาดนะพี่ต้องเนาะ
ฟรีฟรี ใช่ใช่
คือของ
มันเป็นของตลาดหมดเลย
เข้าไปนั่งทานตลาด
ขนาดวันพระเขางดจำหน่ายแอลกอฮอล์ยังซื้อมาเลยค่ะ
เออซื้อมากิน
<laughs> ซื้อมานั่งได้ วันพระไม่จำหน่ายแอลกอฮอล์ ซื้อมาใส่ขวดใส่อะไรมาเนาะ ตำไทยข้าวโพดไข่เค็มมะนาวสดค่ะนะครับอู้หอมมะนาวมากๆข้าวโพดเย็นๆหวานๆนะคะ มะนาวสดค่ะ ตำข้าวโพดไข่เค็มมะนาวสดเจ็ดสิบบาทค่ะกุ้งแห้งตัวใหญ่ค่ะถั่วดินโรยลงไปค่ะ หวานกลมกล่อมหวานละมุนหวานมันค่ะข้าวโพดไข่เค็มมะนาวสดค่ะ <laughs> อย่าให้อ่าโอเคได้เลยนะครับ ขอบคุณค่ะต่อไปเลยคุณกิ๊ก ปลาคุณกิ๊กคุณกิฟเนาะโอเคตำปลาหกสิบบาทเด้อคุณกิ๊กเด้อนะครับ หกสิบบาทนะของเรานะนะครับ เสร็จคุณกิ๊กขอแวบให้พี่แกพุทธนะนะครับสลับกับหน้าร้านแล้วก็รันคิวน่องไก่ข้าวเหนียวพริกประมาณสามเม็ดตำกุ้งสดนะโอเค พริกประมาณสามเม็ดตำกุ้งสด เดี๋ยวกิ๊กก่อนนะคะขอกิ๊กนะคะ มะเขือค่ะเตะค่ะ <laughs> เพราะอะไรรู้ไหมต้องมีไหวพริบค่ะเราไปเหยียบมะเขือมันลื่นไหมคะลื่นค่ะดังนั้นต้องเตะค่ะ <laughs> เตะนะคะเตะนะคะ <laughs> อย่าด่าข่อยเด้อบันนี้ข่อยเตะเด้อบันนี้เตะเลยบันนี้เตะปากค่ะ <laughs> อย่าสีดาข่อยเด้อเข้าใจบ่นะครับ โลกโซเชียลอวตารทั้งหลายนะนะครับพ่อขาขอเตะนะคะเตะนะคะเตะสิ่งที่พูดนั่นแหละค่ะ <laughs> อย่าด่านะห้ามเดห้ามด่าเด้อบัดนี้พ่อค้าเตะอย่างเดียวมะเขือมันหล่นก็เลยต้องเตะนะคะ มันลื่นมันลื่นใช่ มีดหล่นพ่อค้าก็เตะอะไรที่หล่นลงพื้นมันจะลื่น safety first ไงนะครับต้องมีไหวพริบด้วยในการทำครับทำงานครัวตอนเร่งรีบ ความปลอดภัยต้องสำคัญนะคะ ความสะอาดเหมือนกันค่ะ แก๊ปพุทธมาอีกแล้วคือสั่งมาหลายแท้แบบนึง <laughs> เอานาร้านก็ได้ป่ะนี่โอ้ยเมื่อยว่าท่านได้กินข้าวอยู่ ท่านได้กินข้าวเศร้าอยู่ค่ะนะครับ ได้เลยของน้องกิ๊กไหมโอเคน้องกิ๊กนะ อ่ะส้มตำหกสิบบาทค่ะ ส้มตำเป็นหกสิบบาทนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ <laughs> เดี๋ยวขอล้างมือก่อนนะคะส่งกับเฮียดากเฮียก้นไว้หรอ